วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม พศสองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ มาหดน้ำพี่น้องฝนตกอยู่แต่ว่าตกตกบ่เปียกญ้อนตกเพราะหญ้างาม บักพริกข่อยกำลังเหิม ลางต้นก็กำลังเหิมแล้ว กำลังส้มกำลังเป็นสีส้ม เงาะกระดกดกเด้พี่น้อง นี่ก็ปลูกใส่กระถางเลยนี่ เดี๋ยวก็สิมาเก็บบักบลูเบอร์รี่เพิ่ม บลูเบอร์รี่เพิ่มที่นี่ก็ สิมาเก็บไป ถั่วพร้อม นี่พี่น้องบักเขือบ่ได้กินดอกเด้อปีนี้เห็นบ่นี่ เป็นราหมดแล้วนี่ เขาเออ ตายเจ็บ เพิ่นบอกว่าให้เอาไปถิ่มไกลๆ เด็ดแล้วเอาไปถิ่มไกลๆเอาไปถิ่มที่ถังขยะเลย ห้ามเอาไปเฮ็ดคอมพอสเด้อว่าซั่น นี่เลยพี่น้อง ก็สิหาถังขยะมาใส่ที่บัดทีนี้ โอ้ยพุ่นเหลืองหมดแล้ว เป็นราหมดแล้ว ดกดีอยู่พี่น้องจะว่าพันธุ์หยังพันธุ์หยังแน่ดอกบ่รู้จักดอกพี่น้อง ก้นสั่นบ่นี่ เนี่ยดกดก บักถั่วข่อย ย่อยยำยางอยู่ ถั่วฝรั่งเขาเอิ้น dwarf bean ถั่วแคะ บักเขืออ้าวฟื้นแล้วเด้นี่เห็นบ่นี่ กำลังติดดอกทันบ่น้อ เร็วเด้อล่ะเด้อโอ้ยนี่เห็นพี่น้อง จะเห็นบักเขือข่อยบ่หน่วยหนึ่งหน่วยหนึ่งนี่หน่วยนี่หน่วยนี่ อันนี้ก็เอาดอก ปลูกสิบกว่าสิบยี่สิบกว่าต้นได้กินต้นเดียวก็สิเอาดอกพี่น้องเอ้ยอื้อถือไว้นี่ก่อน เห็นบ่พี่น้องก็สิมาตัดอันนี้ออกนี่ นี่บักเขือเทศนี่ มันไอ้ เอิ้นว่าจั่งใดล่ะมันเป็นราน้ำค้าง มันโผล่ออกมาจากกรีนเฮาส์หม้องนี้นะหม้องหลังคาหม้องนี้ ข่อยละว่ามันจะได้รับอากาศปะนะบ่เป็นหยังบ่เอาเข้าไปพุ่นนะ จั่งใดค่อยลวกเป็นราหมดมันสิลามมาให้ต้นนี้เด้นี่ เงาะดกดกพี่น้อง อันนี้อยู่ในกรีนเฮาส์เรือนกระจกพี่น้อง บักพริก เริ่มส้มแล้วใกล้ได้กินแล้วจ้าโอ้ยคือบ่เห็นหุ่ง ทำไมไม่เห็นหุ่งจ้า นี่ ดกดีอยู่ดีใจอยู่แตงกวากระดกอากลากอยู่ อยู่สิเก็บแตงกวากับเก็บไป บักพริก บักเขือเขือนี่ต้องตัดออก เสียใจเด้เนาะเบิ่ง พี่น้อง กำลังสิได้กินก็ลวกหมดละเห็นบ่นั่น ราน้ำค้างเด้นั่น บ่เป็นลาข้างๆดกดก เนี่ยลวกหมดแล้วเห็นบ่นี่ไหม้หมดแล้ว เสียใจเด้เบิ่งเปียงนี่ เงาะกระดกดกเด้พี่น้องเงาะอยากให้ข่อยกิน พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ มื้อนี้สิได้เก็บไปกินอยู่นี่เริ่มสุกแล้ว นี่โหระพาซื้อมาเด็ดยอด ซื้อมาจากเวทรูทในห้างแล้วก็ เด็ดไอ้เอายอดมาปักไว้พี่น้องเป็นเซย โอ้ยพี่น้องนี่แหละความลำบากในประเทศอังกฤษพี่น้อง เบิ่ง อันนี้ไหม ลา ที่ฝั่งนี้ก็มี ดูสิคะพี่น้องจ๋า โอ้ย นี่จักเป็นหยังค่อยตายบ่ต้นนี่บักพริก โอ้ย นี่พี่น้อง ข่อยมาตักน้ำหยอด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 ก็ใส่ปุ๋ยไอ้ เป็นดีซ่าหยังก็ปุ๋ยเร่งเร่งดอก ก็สิแล้วเหงื่อแตกงานอยู่เด้ ไป ดอกแอปเปิลข่อยดกดกพี่น้อง บักบลูเบอร์รี่ก็พอบลูเบอร์รี่เก็บบ่ทันเด้มื้อนี้ พี่น้อง สะออนเด้ น่ะดอกหนึ่งงามงาม กินบ่ทันแล้วเด้อค่ะ บักพริกข้อยนี่ละขอเวลาได้บ่ขอเวลาฮ้อนอีกสอง สองเดือนก็เอาดอกสามเดือนก็เอาดอก บ่ทันดอกพี่น้อง ขอให้มีแดดหลายๆเด้อก่อนสิถึงหน้าหนาวก่อนหิมะสิลงนี่พี่น้องเอ้ย ก่อนฟรอสต์สิลงนี่ โอ้ยส่ำนี้ก็ดีใจแล้วค่ะจ้ะจ้าจ้ะเห็นบ่นี่ โอ้ยเงาะกำลังฟื้นขึ้นมาแล้ว ต้นตายก็ตายต้นฟื้นก็ฟื้น อันนี้คือสิไปบ้านเก่าละบ๊ายบายจ้ะ โอเคพี่น้องเดี๋ยวข้อยเก็บบักบลูเบอร์รี่กับเก็บบักบวบก่อน ผลบลูเบอร์รี่ก็ดำปื้อๆอยู่ นี่แหละจ้า ถึงบ้านแล้วพี่น้อง นี่เห็นบ่แบล็คเบอร์รี่เก็บมา อันนี้เก็บแค่กล่องเดียวพอพี่น้องมันหลายมันกินบ่ทัน แอปเปิลอีกกระสอบหนึ่ง บักถั่วบักแตงกวา มะเขือเทศบักพริก กินมันเล็กมันละน้อยไปจ้ะ อยู่หน้าบ้านก็ดกดกเด้อพี่น้องบักพริกข่อย อันนี้อยู่ allotment นะคะ แค่นี้ก็ดีใจแล้วจ้า กินบ่อึดบ่อยากพออยู่ได้กินอยู่พี่น้อง แตงกวาข่อยดกคักนี่กินบ่ทันเลยเห็นบ่นี่ หอยอยู่นำบ้านอีกเด้นี่ข้อยสิพาไปเบิ่งอยู่บ้านมื้อนี้เสียงนกเขาขัน โอ้ยงานล้นนะคะนี่ เห็นบ่พี่น้องบักบวบ กินบ่ทันรู้ว่าเหี่ยวแล้ว มีผู้ใดบ่เอาเลย กินบ่ทันจักข้อยสิว่าจั่งใดเว้ย นี่บักแตงกวา ปลูกใส่กระถางแขวนก็พอได้กินอยู่เดะ เนี่ยพี่น้อง นี่เห็นบ่ บักพริก นี่นี่ข้อยสิมาเบิ่งบักพริกต้นนี้ดกดกดก เอาข้อยเปิดประตูบ้านรั้วไว้รั้วบ้านไว้ตัวนี้ เพี้ยพี่น้อง เห็นบ่ ในกระถางแขวนนี่นี่ นี่บักแตงกวาไอ้มันกำลังเริ่มตายแล้ว มันเป็นราขาวอะพี่น้อง ราอิหยัง อืมอันนี้บ่แซ่บ พันธุ์นี้บ่แซ่บ กินแล้วจืดจ้อยเลยอยู่ บ่ซื้อมาปลูกอีกดอก พอละ โอ้ หญ้ากำลังเกิด เนี่ยเห็นบ่บักพริก บักแตงกวา ส่ำนี้ก็ได้กินแล้วพี่น้องเอ้ย ผักกุยช่ายข้อย ผักแป้นข้อย บ่มีคนกิน เป็นดอกหมดแล้ว บ่อึดบ่อยากคน เฮาเป็นจั่งซี้ล่ะ แต่กี้ล่ะซื้อเพิ่นกินเดะ นี่บักพริกอะ ปลูก อันนี้ปลูกอยู่สวนหลังบ้านดอกพี่น้อง อุ้ย นั่นนี่ล่ะศัตรูพืชข้อยอะ แมงลิ้นหมานี่ล่ะ ตาซังตาซังเด้แมงลิ้นหมาพี่น้อง มะเขือเทศข้อย ต้นตายแล้วหน่วยยังสุกอยู่ ฝืนอยู่ อยู่เพื่อลูกเด้อนี่ อือ ดอกไม้ก็เหี่ยวหนาว อากาศเริ่มหนาวเย็นแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวข้อยสิไปจัดการทำกระถาง ดี ไอ วาย ข้อยต่อกัน ข้อยซื้อทรายกับปูนมาแล้วมื้อนี้ เห็นบ่อาหยะอยู่ ไอ้มะเขือเทศเอาเข้าไว้ไว้ในกรีนเฮาส์ไว้ บ่รอดดอก ข้อยเหลือโตน อื้อ บ่รอดดอกพี่น้องเอ้ย เป็นหน่วยใหญ่ใหญ่กำลังได้กินกำลังสุกแหม ตายก็ตายซะละ ทำใจละ เดี๋ยวทำงานต่อพี่น้อง ทำงานต่อ ผสมปูนก่อน ลุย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  ก็จะมืดแล้วหนาวแล้ว